สวัสดีครับผมพ่อมดไฮเวย์นะครับ วันนี้ครับมาเสนอเหยื่อนะครับ ตัวนี้เป็นลายไม้สนนะครับ ลายไม้สน นะครับ ด้านข้างครับมีลายเซ็น พ่อมดไฮเวย์ครับด้านข้างเป็นไม้สนจากอเมริกานะครับ หน้าตัดนะครับเป็นลายเซ็นภาษาอังกฤษว่า สันตินะครับ ส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับเป็น บันทึก วันเดือนปีผลิตครับ 8/458 นะครับ ด้านหลังครับ ลวดลายสวยงามทีเดียว ตานะครับ ลายไม้สน พร้อมกันสว่างนะครับ กันสว่าง ความชัดเจนทีเดียว ตัวนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดครับมีทั้งหมด10ตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเอาไปแล้วนะครับ3ตัวทั้งหมด ยังเหลือตัวเก่งอยู่นะครับตัวนี้ก็น้ำ หนักดีนะครับ ขนาด ประมาณ4 เซนครึ่งนะครับ กันสวะพร้อม โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ตรงพ่อมดไฮเวย์นะครับ ดูได้ครับ ครับ ชอบสไตล์ไหนมีหมดนะครับ เหยื่อไม้สนอเมริกานะครับ สั่งจองทาง อินเทอร์เน็ตกันได้นะครับก็โทรมาคุยกันได้นะครับ สำหรับ เหยื่อกบกระโดดนะครับ ครับ สวยงามทีเดียว โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ